สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1188 ก่อนอื่นก็ต้องขอประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อย ตอนนี้เรามีช่องสำรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Facebook เรามีกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากพูดคุย หรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลเนื้อหาก็สามารถกดเข้าร่วมกันได้ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ตอนที่แล้ว กูซานตงของเรานั้นถูกจัดการโดยเด็กดาบ ความพ่ายแพ้ราบคาบ กูซานตงที่ถูกยัดเยียดความปลาชัยให้นั้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน ไม่ว่าเขาจะทุ่มพลังสุดตัว หรือว่าแปลงร่างเป็นร่างที่แท้จริงของกิเลนทะยานฟ้า ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังมีความต่างชั้น พลังของเขานั้นยังอยู่ห่างจากเด็กดาบเป็นอย่างมาก ด้วยสิ่งนี้นั้นบอกได้เลยว่าจั่วฟานของเราที่ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด หากในวินาทีนั้นจั่วฟานของเราไม่ได้ตัดสินใจใช้เนตรคงหมิง เพื่อที่จะผนึกและหยุดเด็กดาบไว้ เกรงว่ากูซานตงของเรานั้นคงจะได้ไปสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเวลานี้นั้น ในที่สุดหลังจากที่จั่วฟานของเราได้ผนึก จิตวิญญาณของดาบศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเด็กดาบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแล้วดาบที่ได้กลับมาเป็นรูปดาบเหมือนเดิมนั้น จั่วฟานของเราก็ได้เดินมาที่ดาบเล่มนั้นจากนั้นก็ค่อยก้มลงและหยิบดาบยาวสีเข้ม มองไปที่มันอย่างลึกๆแล้วถอนหายใจ เขานั้นพูดด้วยท่าทีที่เหนื่อยหน่ายว่า เฮ้อ เจ้านี่เหมือนกับข้าจริงๆ แต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่ข้าเป็นเด็ก ถึงแม้ว่าข้าจะหยิ่งจองหองและชั่วร้ายนั้น แต่ข้าก็ยังมีวิถีทางของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเถอะ เจ้าเด็กโง่เอ๋ยท้ายสุดแล้ว เอาไว้ทีหลังข้าค่อยจัดการเจ้าก็แล้วกัน นี่เจ้าคิดจริงๆ หรือว่าข้าจั่วฟานนั้นไม่มีวิธีที่จะสยบและจัดการกับเจ้าที่เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถผนึกเจ้าได้งั้นเหรอ อย่าลืมไปสิ ว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเล่มนั้นล้วนอยู่ภายใต้ พลังของเนตรคงหมิง ต่อหน้าเนตรเทพเจ้านี้ ต่อให้เจ้า รวมดาบต่อให้พลังของเจ้า ที่ห้ารวมเป็นหนึ่งนั้น มันก็ไร้ผลข้าสามารถสยบและผนึกมันได้ จากนั้นจั่วฟานก็ร่ายสูตรเวทมนต์นะครับ แล้วก็นำดาบศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเข้าไปในแหวนมิติของเขาในทันที จากนั้นหันมามองยังทิศทางของกูซานตงและอดไม่ได้ที่ จะตำหนิในทันทีว่า เห็นไหมล่ะ ซานซี่น้อย เจ้ารู้แล้วหรือยัง โลกใบนี้นั้นช่างกว้างใหญ่ มีคนมากมายอยู่ด้านนอก คราวนี้เจ้าจะได้รับบทเรียน เจ้าเข้าใจแล้วหรือไม่ จากนั้นจั่วฟานก็เดินมาหากูซานตงด้วยท่าทีที่ตำหนิ เขานั้นอดไม่ได้ที่จะก้มหน้าลง กูซานตงของเราที่ปกตินั้นมักจะยิงพยองบัดนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังเต็มไปด้วยความเสียใจเขานั้นตอบกลับไปใน ทันทีว่าข้าเข้าใจแล้วท่านพ่อในอนาคตข้าจะไม่หยิ่งผยองเช่นนี้แล้ว จั่วฟานของเราราวกับว่ากำลังดูตลกสามช่าเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพูดกลับไปในทันทีว่าเฮ้ กูซานตงเจ้าพูดแบบนี้เป็นครั้งที่100แล้วมั้งข้าจะเชื่อเจ้าดีไหม <laughs> คราวหน้าหากเจ้านั้น ปฏิบัติตัวเช่นนี้อีกและต้องประสบพบเจอกับภัยอันตรายเจ้านั้นจะต้องจ่ายมันด้วยตัวของเจ้าเองได้แต่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มนะครับจั่วฟานนั้นก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือโมโหอีกต่อไปฝูงชนที่เหลือที่มารับชมพวกเขาทุกคนค่อยๆเดินมาที่จั่วฟานจากนั้นก็โค้งคำนับพวกเขามองไปที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้านี้เมื่อนึกถึงจิตวิญญาณดาบที่น่าสะพรึงกลัวพวกเขาพูดด้วยท่าทีที่หวาดหวั่นว่า พ่อบ้านจั่ว เจ้าจะทำยังไงกับเด็กดาบนั่นล่ะมันอันตรายเกินไปนะที่จะ นำสิ่งนี้นั้นไว้ใกล้ตัวท่านเอง ไม่เป็นไรข้าจะสอนและจัดการเรื่องนี้เองพวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยนะครับจั่วฟานของเรานั้นปลอบประโลมจิตใจของผู้คนที่หวาดกลัวเนื่องจากพลังที่น่าสะพรึงที่แผ่ซ่านออกมาจากเด็กดาบในตอนนั้นที่จัดการกับกูซานตงบอกได้เลยว่าในที่แห่งนี้นั้นคงจะไม่มีผู้ใดที่สามารถรับมือกับพลังที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้อย่างแน่นอน เป็นเหตุและผลทำให้พวกเขานั้นรู้สึก หวาดกลัวถึงตัวตนที่มีอยู่ของเด็กดาบเป็นอย่างมาก จั่วฟานของเรานั้นหลังจากที่พยายามปลอบประโลมและก็ ปลอบใจผู้คนนะครับ เพื่อให้ลืมสิ่งนั้นและแล้วเขาก็ครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นกล่าวขึ้นในทันทีจั่วฟานของเราไม่รอช้าพูดขึ้นในทันใดว่าหลังจากเรานั้นลงหลักปักฐานที่นี่อีกสัก 2-3 วัน เรานั้นควรจะขยับขยาย และ สร้างอำนาจในแดนศักดิ์สิทธิ์ให้เพิ่มมากขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย หากเรานั้นจะพัฒนาตระกูลหลัวของตัวเองให้ยิ่งใหญ่โดยที่ไม่ดึงเอา1 ใน 8จักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ลงมาด้วยเช่นนั้นแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มต้นข้าอยากจะเดินทางไปสอบหาข้อมูลรวมไปถึงสอบถามเกี่ยวกับขั้วอำนาจปัจจุบันที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งพวกท่านนั้นแค่รอฟังข่าวจากข้าอยู่ที่นี่เข้าใจหรือไม่ เอ๊ะ แต่ว่าในเวลานี้นะครับหลัวหยุนชางของเราเป็นคนแรกนางนั้นไม่รอช้าตอบกลับเป็นทันทีว่า จัวฟานแต่ว่ามันอันตรายนะหากเจ้านั้นจะไปคนเดียว แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากที่หยุนชางนั้นพูดจบมีเสียงหนึ่งเปิดปากและดังขึ้นในทันทีปลายลียู่ยูไม่รอช้าข้าจะไปด้วย ทว่าจัวฟานของเรานะครับอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวก่อนหน้านี้นั้นคือการต่อสู้เพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งผู้พิทักษ์ของเด็กดาบและกูซานตงบัดนี้นั้นดูเหมือนว่าปัญหาใหญ่กำลังจะเพิ่มมาอีกหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงสองคนนี้นะครับต่างก็ออกตัวอาสาที่จะไปติดตามจัวฟานไปเพื่อสำรวจสอบหาข้อมูลในแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่ทว่าจัวฟานนั้นก็ได้ปฏิเสธในทันทีเขานั้น ปฏิเสธอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นั้นเป็นบ้านของข้าข้านั้นคุ้นเคยที่นี่มากกว่าพวกเจ้าทุกคนเช่นนั้นแล้วด้วยความแข็งแกร่งของข้าปัจจุบัน ไม่สำคัญว่าข้าจะพบกับ8จักรพรรดิหรือว่าจะเป็นเหล่าเมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องกังวลข้านั้นสามารถเอาตัวรอดได้ข้าจะไม่เป็นไร และแล้วจัวฟานของเราหลังจากพูดจบนะครับไม่รอช้าหันไปที่ซวงเอ๋อและพูดขึ้นในทันทีว่ามานี่หน่อย หลังจากนั้นจัวฟานของเราก็เรียกหยุนซวงหรือว่าซวงเอ๋อ เข้ามานะครับและปลีกตัวออกไปจากนั้นกระซิบถามเรื่องบางสิ่งบางอย่างเขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่า เป็นยังไงบ้าง หยุนซวงเจ้านั้นได้ทำตามสิ่งที่ข้าขอหรือไม่ ตอนนี้เจ้าสามารถมองเห็นอนาคตเห็นไหมว่านางอยู่ที่ไหน ในฝั่งของหยุนซวงนะครับหรือซวงเอ้อนั้นก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแน่นและส่ายหัวในทันที นางนั้นก็พูดขึ้นในทันใดว่าข้าไม่รู้เลยข้าไม่รู้จริงๆว่าทำไมข้านั้นไม่สามารถมองเห็นชะตากรรมหรือว่ามองเห็นสิ่งที่นางกำลังทำและสิ่งที่กำลังจะเกิดดูเหมือนว่ามันนั้นไม่สามารถหาได้เลย ท้ายสุดแล้วก่อนหน้านี้เจ้าเคยบอกข้าว่าเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างหายของสำคัญที่ว่านั้นเจ้าได้มอบมันให้กับ ชูชิงเฉิงหรือเปล่าล่ะสิ่งนั้นอาจจะสามารถช่วยอะไรก็ได้ ดวงตาของจั่วฟานรีลงเล็กน้อยนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้อตอนนี้แม้แต่เจ้ายังไม่สามารถมองเห็นอะไรแดนศักดิ์สิทธิ์นี้กว้างใหญ่มาก ไม่มีเงื่อนงำอะไรเลยงั้นเหรอจั่วฟานของเรากัดริมฝีปากนะครับ ในฝั่งของซวงเอ้อเมื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นได้แต่ส่ายหัวและพูดขึ้นในทันทีว่าขอโทษนะข้าไม่รู้อะไรจริงๆมันไม่มีเบาะแสอะไรเลยแต่ อะไรงั้นเหรอ ตอนนี้เจ้านั้นน่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้และตามหานางได้ง่ายที่สุดข้าเนี่ยนะใช่แล้ว อดไม่ได้ที่จะจ้องมองด้วยความงุนงงนะครับจั่วฟานคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้งั้นเหรอ ต่อหน้าลูกหลานของ มหาปุโรหิตผู้ยังรู้ฟ้าดิน นางนั้นยังไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วเขาจะเอากำลังที่ไหน ไปสืบเสาะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรู้ว่าในฝั่งของชูชิงเฉิงผู้เป็นที่รักนั้นอยู่แห่งหนใดกันเล่า ในเวลานี้นั้นหยุนซวงก็อดไม่ได้ที่จะอธิบายด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย นางนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเจ้ามีสมบัตินั่นอยู่ไม่ใช่เหรอ เนื่องจาก วันนั้นเจ้ายังจำได้หรือไม่ บรรพบุรุษของข้าจักรพรรดิหยุน1 ใน 10จักรพรรดิสมัยโบราณนั้น ได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับท่าน สิ่งนั้นเป็นของเจ้าท้ายสุดแล้ว ในเมื่อเจ้ากับชิงเฉิงนั้น มีความสัมพันธ์ พวกเจ้านั้นจะต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ความห่วงใยที่ข้องเกี่ยวกัน ด้วยสมบัตินั้นข้าบอกได้เลยว่ามันจะช่วยให้เจ้านั้นพบกับ น้อง มันจะทำให้เจ้านั้นพบกับ ชิงเฉิงได้อย่างแน่นอน คิ้วสั่นเทานะครับ จัวฟานคิดเล็กน้อย ใช่แล้วเขาลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ข้าเข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ลูกบอลสีดำที่จักรพรรดิหยุนมอบให้ข้านั้น มันจะทำเช่นนั้นได้ ข้าลืมไป แต่ทว่าสิ่งเดียวที่เป็นปัญหาในเวลานี้ก็คือ จัวฟานของเราหยุดอยู่ครู่หนึ่งนะครับ และพูดต่อในทันทีว่า เฮ้อ ข้าไม่รู้ว่ามันนั้นเปิดใช้งานยังไง ในเวลานี้นะครับ หยุนซวงนั้นก็ได้โปรยรอยยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดขึ้นในทันทีว่า อันนี้มันขึ้นอยู่กับเจ้า มีแต่เจ้าเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ จัวฟานของเรานะครับ ได้แต่ผงกหัวและ แสดงสายตาที่มั่นคง เขานั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจ เอาล่ะ ท้ายสุดแล้ว เดี๋ยววิธีการใช้งานสมบัติศักดิ์สิทธิ์นั่น เราค่อยมาว่ากันอีกทีระหว่างทาง กล่าวโดยย่อก็คือ ข้านั้นต้องจากที่นี่ไปสัก 2-3 วันก่อน เนื่องจากความตื่นตระหนกที่มีต่อเด็กดาบ ผู้คนที่นี่นั้นคงจะยังคงหวาดหวั่นต่อความสามารถของเด็กบ้านั่น ข้านั้นจะนำดาบศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะนำพามันไปด้วยและใช้เวลาระหว่างทางสั่งสอนเด็กคนนี้ซะ ด้วยเหตุนี้นะครับ จัวฟานของเราจึงโค้งคำนับไปที่ทิศทางของหยุนซวง ในฝั่งของผู้คนอื่นๆก็ได้หันมาและแสดงความเคารพจัวฟานเช่นเดียวกัน ก่อนที่จัวฟานนั้นกำลังจะออกไป จัวฟานของเราก็ได้สังเกตเห็นชายชราสองคนที่กำลังถกเถียงกันอยู่ ใช่แล้วครับ บัดนี้นั้นคนที่กำลังเอะอะโวยวายก็คือ จอมเมรัย1 ใน 10ราชาดาบ ราชาดาบผู้เมาไม้นะครับ นั่นก็คือจูเจียนเซียน เขานั้นก็อดไม่ได้ที่จะอดควรเกี่ยวกับเหล้าของตัวเองที่เสียไป เขานั้นคิดว่าตัวเองไม่ควรที่จะไปเดิมพันข้างกูซานตงเลยท้ายสุดแล้วในฝั่งของจูเจียนเซียนนั้นอดไม่ได้ที่จะกัดฟัน เรานั้นจะได้เห็นฟันของ ขี้ยานไฮที่เป็นสีขาวโผล่ออกมาบอกได้เลยว่าเขานั้นเจ็บใจเป็นอย่างมากเขานั้นพูดด้วยความคับแค้นไม่ได้เจ้าจะเอาสิ่งนี้กลับไม่ได้เนื่องจากการเดิมพันนั้นรู้ผลแล้วเจ้าจะมา กลับคำได้ยังไงท้ายสุดแล้วนะครับจูเจนเซียนร้องไห้อย่างขมขื่นเขานั้นทำได้เพียงแต่ส่ายหัวในเวลานี้นั้น จัวฟานของเราเมื่อเห็นว่าไอ้คนทั้งสองเนี่ยมันกำลังเดิมพันแล้วก็พนันกันกับการต่อสู้ของเด็กดาบและกูซานตงอย่างสนุกสนานกูซานตงที่มองชายชราสองคนอยู่จากระยะไกลก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้นี่ ในตอนแรกข้าคิดดีแล้วใช่ไหมที่พาตาแก่สองคนนี้มาด้วยอนิจจา คำถามเกิดขึ้นในใจนะครับเนื่องจากการกระทำของ คียานไฮกับในฝั่งของจูเจียนเซียนนั้นบอกได้เลยว่าทำให้จัวฟานของเราเนี่ยต้อง หนักใจกันเลยทีเดียวจากนั้นจัวฟานของเราก็ไม่รอช้านะครับออกเดินทางท้ายสุดแล้วเมื่อออกเดินทางไปสักระยะหนึ่งตอนนี้จัวฟานของเราก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่เป็นถ้ำร้างนะครับเขาก็ได้รีบเข้าไปจากนั้นก็กางม่านพลังเขาได้ใช้กำแพงอารีเพื่อปิดกั้นไม่ให้ผู้ใดสามารถเห็นเขาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้ใดสามารถติดตามและเห็นสิ่งที่เขากำลังจะทำหลังจากนี้ หลังจากนั้นแน่นอนไม่รอช้าจัวฟานของเราก็ได้นำลูกบอลสีดำออกมาสมบัติที่จักรพรรดิโบราณได้มอบให้กับเขานั่นเอง เหตุผลที่จัวฟานของเรานั้นต้องระแวดระวังตัวขนาดนี้เพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นใช่แล้วครับเหตุผลนั้นมันง่ายนิดเดียวเนื่องจากมีคนมากมายที่ติดตามเขามาเขานั้นพาผู้คนมาหลายต่อหลายคนที่อยากเห็นโลกใบใหม่บางคนก็ปรารถนาที่จะ ไปยังจุดสูงสุดบางคนก็มาเพื่อสร้างตระกูลหลัวที่ยิ่งใหญ่ท้ายสุดแล้วเขานั้นจะสามารถบอกคนอื่นได้ยังไงว่าเหตุผลหลักที่ตัวเองมายังแดนศักดิ์สิทธิ์นี้นั้นมันไม่ใช่การแก้แค้นหรือสั่นคลอนแดนศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแต่เป็นการตามหาชูชิงเฉิงผู้เป็นที่รักมันก็แค่นั้น อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเหตุผลนี้เขาจึงไม่สามารถบอกคนเหล่านั้นได้สาเหตุที่จัวฟานของเราต้องทำลับๆล่อๆแอบกระซิบกับหยุนซวงก่อนหน้านี้นี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลนั้น ท้ายสุดแล้วผู้คนต่างกระหายการต่อสู้และมาเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพื่อติดตามจัวฟานมาเพื่อหาผู้หญิงเพียงแค่คนเดียว ท้ายสุดแล้วในฐานะของจัวฟานที่เป็นพี่ใหญ่และเป็นเสาหลักทางจิตใจของครอบครัวและผู้คนบอกได้เลยว่าเขาคงไม่สามารถ แสดงการกระทำแบบนี้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วศรัทธาและความมั่นใจที่มีต่อผู้คนนั้นคงจะต้อง หมดไปอย่างแน่นอน จะเป็นอย่างไรล่ะ แต่ท้ายสุดแล้ว ผู้คนคิดว่าจัวฟานนั้นไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่ว่านั้นเลย แต่เขามาเพื่องานอื่น นั่นก็คือการตามหาแฟนนั่นเอง ในฐานะผู้นำที่ยอดเยี่ยม คุณสมบัติของการบริหารทุกคนต่างก็รู้ดี คนผู้นั้นควรที่จะไม่แสดงภาพลับที่เห็นแก่ตัว การแสดงความแน่วแน่ต่อผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำ เช่นนั้นแล้วเรื่องส่วนตัวนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เขาจำเป็นต้องปกปิด และเลือกที่จะทำในสถานที่แห่งนี้นั่นเองฟุฟหลังจากนำลูกบอลสีดำออกมานะครับ บัดนี้จั่วฟานได้วางมันบนพื้น และพูดขึ้นในทันทีว่า ชิงเฉิงเอ๋ย เจ้าอยู่ที่ไหน แล้วสิ่งนี้นั้นใช้งานอย่างไรล่ะเนี่ย10จักรพรรดิโบราณ จักรพรรดิหยุน เขานั้นช่างใจร้ายเหลือเกิน เขามอบสมบัติให้ข้า โดยที่ไม่บอกวิธีการใช้งานของมัน ข้าจะทำอย่างไง ข้าควรที่จะเริ่มตรงไหนดี มองไปที่สิ่งนั้นนะครับ จัวฟานเกิดความลังเลทว่าอย่างไรก็ตามในเวลานี้จัวฟานของเราที่จ้องมองสิ่งนั้นอยู่ จู่ๆดวงตาของเขาก็ค่อยๆเบลอ และแล้วในเวลานี้ก็มีก๊าซสีดำพวยพุ่งออกมา ราวกับว่ามันนั้นมีแรงดึงดูดของจักรวาล ดูดจัวฟานของเราเข้าไปในทันที ฟุฟ ร่างกายของจัวฟานนั้น เขารู้ตัวอีกทีก็ได้ปรากฏขึ้น ตอนนี้ทั่วทั้งสถานที่ที่เขาอยู่นั้น เปรียบเสมือนกับการตกลงไปอยู่ในห้วงมิติเวลา ท่ามกลางดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ ใช่แล้วครับ มันเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เขาได้ไปประสบพบเจอกับจักรพรรดิเมคาหรือว่าจักรพรรดิหยุนที่หยุนซวงนั้นได้นำพาไปในอดีตนั่นเอง และแล้วในเวลานี้จัวฟานเขารู้ดีว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือออกจากสถานที่แห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย ที่นี่ที่ไหน ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ จัวฟานเต็มไปด้วยความสงสัยนะครับ เขานั้นเข้าใจทุกอย่างแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ในเวลานี้จัวฟานยังคงสงสัยว่า แล้วการที่จะใช้ไอ้บอลสีดำนี้นั้นมันควรทำเช่นไร แล้วข้าจะหานางเจอได้อย่างไร ยังคงหน้านิ้วคิ้วขมวดนะครับ จัวฟานของเรายังคงสงสัยและจ้องมองไปที่ท่ามกลางดวงดาว บัดนี้ดวงตาของจัวฟานนั้นเต็มไปด้วยความสับสน และแล้วจัวฟานของเราก็เริ่มที่จะสามารถขยับเขยื้อนและก้าวเท้าไปข้างหน้าได้ในที่สุด เขานั้นก็จ้องมองดวงดาวเพื่อคิดที่จะหาวิธีการที่จะใช้งานมันนั่นเอง ดูเหมือนว่า1ใน10จักรพรรดิโบราณ ถ้าพูดถึงเขาจักรพรรดิเมคา เทพแห่งดวงดาวนั้น การที่เป็นผู้ที่เข้าใจและยังรู้ถึงศาสตราของจักรวาลและหมู่ดาว เขานั้นเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เขามีความลับของฟ้าดินและดวงดาวเป็นหลัก การสืบสวนและการเสาะหารวมไปถึงเคล็ดวิชาที่เขาใช้จักรพรรดิหยุนหรือจักรพรรดิเมคานั้น มันจะต้องมาจากดวงดาวแน่นอน หมายความว่าในวันนี้การค้นหาที่อยู่ของชิงเฉิง เราควรจะต้องทำความเข้าใจกับหมู่ดาวก่อนงั้นเหรอ แต่ว่าข้าไม่รู้จักหมู่ดาวเลย แล้วข้าจะทำยังไง หรือว่าไปตามชวงเอ้อมาสอนดีไหมนะ ไม่สิ แต่นี่มันคงไม่ได้ ในเวลานี้นะครับ จั่วฟานของเราได้ครุ่นคิด เนื่องจากเขานั้นอดไม่ได้ที่จะกระวนกระวายนะครับ ว่าจะสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ได้ยังไงดี เขามองไปที่ท้องฟ้านะครับ บัดนี้ดวงดาวที่รายล้อมอยู่จั่วฟานก็ไม่รู้จะทำยังไง ท้ายสุดแล้วจู่ๆเขาก็ตกอยู่ในภวังค์ขั้วหนึ่งใบหน้าของเขาหมองคล้ำเล็กน้อย เมื่อมองไปที่ดวงดาวที่ส่องแสง ตาของเขาก็ได้แสง ดวงดาวก็ได้ส่งแสงประหลาดออกมาเช่นเดียวกัน มนุษย์เป็นแก่นแท้แห่งสวรรค์และโลก เป็นรากฐานของสรรพสิ่ง ในร่างกายของมนุษย์นั้นล้วนแล้วแต่มีจักรวาลเล็กๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นฟ้าดินสวรรค์และโลก ทุกคนนั้นต่างก็มีดวงดาวที่คอยพิทักษ์รักษา หากเข้าใจดวงดาว เจ้าก็จะเข้าใจชะตาชีวิตมนุษย์ มนุษย์ทุกผู้นั้นต่างเกิดมาพร้อมกับดวงดาวที่พิทักษ์ปกป้องรักษา หากเข้าใจดวงดาว เจ้าก็จะเข้าใจชีวิตและชะตาของมนุษย์ ตอนนี้ดวงตาของเจ้านั้นหาได้ใช่ดวงดาวอีกต่อไป แต่เป็นวัฏจักรแห่งจักรวาล เจ้ากำลังมองหาอะไรล่ะ แน่นอน หากเจ้าต้องการอะไร เจ้านั้นจงค้นมันด้วยหัวใจของเจ้าท่ามกลางหมู่ดาวนี้ซะ และแล้วในเวลานี้นะครับ หลังจากที่เสียงหยุดลง จั่วฟานของเรานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกได้ใน เสียงของชายแก่ที่ดังเข้ามาในดังก้องเข้ามาในหูของจั่วฟาน จั่วฟานของเราเขารับรู้แล้วว่าควรจะใช้สิ่งนี้ยังไงก็ไม่รอช้า รีบเพ่งเล็งไปที่ดวงดาวเหล่านั้นจากนั้นทำสมาธิในทันใด ด้วยวิธีนี้นะครับ จั่วฟานอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าที่นี่นั้นเป็นปีหรือเดือนอะไร เขานั้นลืมเวลาไปแล้ว ได้เพียงแต่จ้องมองและค้นหาดวงดาวอย่างเงียบๆ จากนั้นร่างกายของเขาก็ มีพลังหยวนที่ไหลเวียน ซึ่งบอกได้เลยว่ามันวิ่งไปขยับไปมาเหมือนกับดวงดาว ลึกลับและคาดเดาไม่ได้ ความรู้สึกของดวงดาว ราวกับว่ามันจะรวมเข้ากับร่างกายของจั่วฟาน นี่มันเป็นอะไรที่จั่วฟานของเราไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในเวลานี้นั้น พลังแห่งดวงดาวเหมือนกับการดูดวงดาว มันก็เหมือนกับการดูอวัยวะภายในร่างกายของเขา เขารู้ได้ทันทีถึงการไหลเวียนของเลือดทุกหยด หรือการสั่นสะเทือนของอวัยวะภายในที่เกิดขึ้นจากลมหายใจ จั่วฟานของเราแน่นอน เขากำลังมองหาชูชิงเฉิง ในเวลานี้หลังจากที่จั่วฟานของเราเขาได้เข้าใจทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวใจของเขานั้นไปถึงจุดสูงสุด ดวงดาวก็เคลื่อนไหวตามสติความคิดของเขา ท้ายสุด ภายใต้การรับรู้ของเขา ตอนนี้นั้นก็มีคลื่นพลังที่มองไม่เห็น จู่ๆทำให้ดวงดาวดวงหนึ่งที่สุกใสนั้นมันได้มีแสงสว่างและมี เส้นตรงที่พุ่งไปยังทิศทางยังทิศตะวันออก โทษทีครับไปยังทิศตะวันออกแสงที่พ่องพายไปดุจดังดาวตกนั้นจั่วฟานของเราเขารู้ได้ทันที ดวงอาทิตย์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้อาณาจักรของจักรพรรดิข้าเห็นแล้วชิงเฉิงเจ้านั้นเจ้าอยู่ในทิศตะวันออกงั้นเหรอจั่วฟานของเราตัวสั่นนะครับและลืมตาขึ้นอย่างช้าๆตอนนี้ข้างเขามีลูกบอลสีดำก่อนหน้านี้เขาอยู่ใน มิติดาราจักรวาลของ1ใน10จักรพรรดิโบราณจักรพรรดิหยุนหรือว่าจักรพรรดิเมฆาตอนนี้จั่วฟานก็กลับ มาที่ถ้ำของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาที่ถ้ำณปัจจุบันหลังจากนั้นจั่วฟานของเราไม่รีรอเขานั้นรีบเก็บสมบัติที่ได้รับมาจากจักรพรรดิโบราณรีบ นำมันเข้าไปในแหวนมิติของตัวเองจั่วฟานของเรานั้นนะครับตอนนี้มีรอยยิ้มและความสุขเป็นอย่างมากเขานั้นได้แต่ร่าเริงและวิ่งออกไปจากถ้ำตอนนี้เมื่อออกมาจากถ้ำแห่งนี้จั่วฟานของเราก็ต้องตกตะลึงในทันทีเนื่องจากว่าทุกอย่างนั้นมันได้ปรากฏ ตรงกันข้ามกับก่อนที่เขาจะเข้าไปในถ้ำนี้อย่างสิ้นเชิงตอนนี้ท้องฟ้านั้นมืดมิดจั่วฟานมองดาวบนท้องฟ้าราวกับว่าเขาเห็นสิ่งที่ตัวเองเห็นในลูกบอลสีดำดาวที่สว่างและสุกใสที่สุดมันนั้นเชื่อมต่อกันเป็นเส้น ในเวลานี้นั้น จั่วฟานของเราราวกับว่าเขานั้นได้บรรลุ พลังอีกขั้นหนึ่งการเข้าใจดวงดาว เขาไม่รู้ว่าลูกบอลสีดำนั้นจะส่งผลกระทบต่อฟ้าดินหรือว่าดวงดาวที่อยู่ด้านนอกหรือไม่หรือว่าท้ายสุดแล้วดวงดาวที่ส่องสว่างอยู่ในลูกบอลสีดำมันนั้นจะสามารถควบคุมดวงดาวได้บ้านา ด้วยความสับสนนะครับมีแต่ความสับสนอยู่ในดวงตาของจั่วฟานเขานั้นรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างเขาต้องประหลาดใจอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเวลานี้นั้นจู่ๆพลังของเขาก็พวยพุ่งออกมาหลังจากการที่เขานั้นได้เข้าไปในลูกบอลสีดำและได้รับภายใต้การแนะนำของเสียงชายแก่ซึ่งน่าจะเป็นจักรพรรดิโบราณเนาะ ทำให้จั่วฟานของเรานั้นได้ทะลุทะลวงขึ้นไปอีกขั้นบัดนี้นั้นจั่วฟานของเราได้เพิ่มพลังของตัวเองด้วยเคล็ดวิชาของการถอยกลับจั่วฟานก่อนหน้านี้ที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กระดับ5ตอนนี้จั่วฟานของเราก็ได้ถอยกลับมายังขั้นแรกของขั้นกระดูกเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละสิครับจั่วฟานของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วในตอนหน้านั้น จั่วฟานจะได้ประสบพบเจอกับกูซานตงหรือไม่ใครที่ อยากเจออยากให้พระเอก ประสบพบกับกูโทษทีครับใครที่อยากเห็นพระเอกพบเจอกับในฝั่งชูชิงเฉิงตอนหน้าได้รู้แน่นอนบอกได้เลยว่าวันนี้ที่รอคอยมันใกล้มาถึงแล้วแล้วท้ายสุดแล้วชูชิงเฉิงผู้เป็นนางเอกของเรานั้นจะสามารถจดจำจั่วฟานของเราได้หรือไม่แล้วตอนนี้นั้นนางอยู่เป็นยังไงบ้างอยู่ดีมีสุขหรือไม่หรือนางนั้นลำบากแร้นแค้นหรือท้ายสุดแล้วนางนั้นจะย้ายค่ายไปอยู่ฝั่งศัตรูจั่วฟานของเราจะ สามารถ พิชิตใจชูชิงเฉิงของเราอีกครั้งและนำนางกลับมาอยู่ข้างกายได้หรือไม่มาเอาใจช่วยได้ในตอนหน้าได้เจอแน่นอนเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่รับชมเนื้อหาในตอนที่ 1188 จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือจั่วฟานมัน แอบนะครับตอนนี้ต้องใช้คำว่าแอบคือการที่จั่วฟานมาตามหาชูชิงเฉิงเนี่ย นั่นคือ เป้าหมายหลักของมันเลยข้อที่1เลยซึ่งถ้าให้คนอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นตระกูลหลัวเราราชาดาบ ยิ่งราชาดาบที่จั่วฟานเชิญมา ในตอนแรกเนี่ยครับในข้างต้นว่าเอ้ย ลองติดตามข้ามาดูสิไม่อยากเห็นงั้นเหรอ โลกที่บรรพบุรุษของพวกเจ้านั้นอยากไปอยากเผชิญอะไรประมาณนี้พวกมันก็แน่นอนครับมาพร้อมกับความมั่นใจและอยากเห็นอยากสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งจั่วฟานของเราก็เลยหลีกเลี่ยงนะครับการที่จะให้คนกลุ่มนั้นรับรู้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเขานั้นไม่ใช่การทำอะไรเช่นนั้นถ้าเป็นเมื่อตอนที่อวตารกลับชาติมาเกิดมันคือการแก้แค้นมันคือการสั่น ทอนแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะมันก็คือการมาตามหาชูชิงเฉิงมันก็แค่นั้นเลยส่วนอย่างอื่นนั้นถือว่าเป็นผลประโยชน์พลอยได้ก็แล้วกันเอาละสิครับ เกรงว่ามันคงจะไม่ง่ายขนาดนั้นการพบกันของโชคชะตาจัวฟานและชูชิงเฉิงมันนั้นจะต้องมีอุปสรรคที่ใหญ่หลวงแล้วท้ายสุดแล้วต่อหน้าอุปสรรคที่ใหญ่หลวงนั้นพลังของพระเอกในปัจจุบันจะสามารถต่อกรกับ8จักรพรรดิคนปัจจุบัน8จักรพรรดิยุคปัจจุบันได้หรือไม่ก็เดี๋ยวในอีกไม่กี่ตอนเราจะได้รู้กันเนาะว่า8จักรพรรดิในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีใครบ้างซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับ10จักรพรรดิสมัยโบราณเนาะแต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจของแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน นั่นเลยครับเดี๋ยว จะได้เห็นจักรพรรดินกอินทรีจักรพรรดิ